จ๊เอ๋ เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีมิถุนตุลาลมหนาวมาแต่น้ำ หลากก็ยังไม่ไปไหนเลยนะคะ ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่ชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคมจะได้มิตรใหม่ จะได้ ความ ปลอดโปร่งโล่งใจจะมีความ กระตือรือร้นมีความรู้สึก สดชื่นอ่าเป็นเดือนแห่งความสดชื่นของชาวราศีมิถุนเดือนหนึ่งนั่นเกิดจากอะไร นั่นก็เกิดจาก ตัวตนของคุณเองนั้นจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะนะดาวประจำตัวคุณนะแล้วก็ จะ เกิด ความรู้สึกโดดเด่น ชอบทำอะไร ด้วยความสุขมีมีความมีความทันสมัยมีความคิด ที่อยากจะทำอะไรให้มัน alert ที่มันให้มันพัฒนานะ แต่ก็ต้องระวังด้วยเพราะว่าดาวสอง ดาวประจำตัว มันเข้ามาอยู่ใน ความสัมพันธ์กับภพอาริพันธุอาริตนุอาริพันธุปุตตะตนุปุตตะสามภพเนี่ยที่มันเกิด เหตุการณ์พร้อมๆกันนั่นคืออะไรก็คืออาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับตัวเองหรือคุณอาจจะ มีโรคประจำตัวเกิดขึ้นกลับมาหาหรืออาจจะเป็น มี ปากเสียงกับญาติพี่น้องหรือ หนี้สิน ที่คุณจะต้อง ถึงกำหนดจ่ายนะ แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายตรวจสอบเป็นคนทำงานวิเคราะห์เงินเป็นคนทำงานที่เกี่ยวกับจะต้องเอ่อเร่งรัดหนี้สินหรือ เอ่อเป็นการ เป็นการที่แบบว่ามีคนจะต้องมาเอาเงินจากคุณอะไรแบบเนี้ยนะก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะนะและถ้าจะมีคดีความเกิดขึ้นคุณก็จะชนะด้วยนะคะ เขาเรียกว่า ช่วงนี้ ช่วงนี้ให้หลีก คือมันเป็นเรื่องแปลกของชาวมิถุนนะ มัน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 เป็นอะไรที่แบบว่า ถ้ามีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์ดีก็จะตามมาถ้ามีโชคร้ายเกิดก่อนโชคร้ายก็จะตามมาเอ้ยโชคดีก็จะตามมามันจะเป็นลักษณะแบบเนี้ยโดยองค์รวมของเขานะแล้วพอเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่อยู่ในภพปุตตะสัมพันธ์แบบเนี้ยนะ เอ่อก็ต้องระวังเสียเงินไปกับศัตรูคู่แข่ง นะเอ่อ ช่วงเดือนนี้ไม่อยากให้เสี่ยงดวงคุณจะได้เงินจากการกระทำของคุณเองจากงานของคุณเองแต่ว่าเรื่องเสี่ยงโชคยังไม่มีนะคะ แล้วก็ ในเดือนนี้ ต้องระวัง ความ หลงระเริงของเราอาจจะทำให้เราปล่อยเนื้อปล่อยตัวและทำให้คนที่ฉวยโอกาส เข้ามา ทำให้ เกิดการผิดพลาดขึ้นในชีวิตคุณ อันเนี้ยเดือนนี้เดือนนี้มันจะเป็นลักษณะนี้นะคือจริงๆแล้ว เวลามันอยู่ในภพปุตตะมันควรจะดีแต่ว่าตำแหน่งดาวเนี่ยมัน มันอะไรอ่ะ อย่างดาวเกตเนี่ยเกตที่มาอยู่ในภพอริเนี่ย ใช่ไหมมันก็มันก็ ถ้าดีมันก็กลายเป็นร้ายถ้าร้ายมันก็กลายเป็นดีแล้วดาวพุธเนี่ยมันเดินเร็ว เนาะมันเดินเร็วมันเดินเดินเดินระหว่างระหว่างเอ่อ ภพปุตตะกับภพอริเนี่ยมันเดินต่อกันเร็วดังนั้นก็คือหมายความว่าพอ โชคดีปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวโชคโชคไม่ดีหรือปัญหามันจะเกิดตามขึ้นมาดังนั้นก็ประมาทไม่ได้ นะสำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ยประมาทไม่ได้เดือนนี้ก็คือ มันมีอะไรดีๆเข้ามาแหละมีอะไรดีๆใหม่ๆมีอะไรเข้ามาให้คุณได้รู้สึกภูมิอกภูมิใจหรือรู้สึกชื่นอกชื่นใจนะ เอ่อ แต่เสร็จแล้ว มัน เกิดการพลิกล็อกเกิดขึ้นคุณได้ดูข่าวนี่ใช่ไหมข่าวที่น้องที่เขาสอบ ข้าราชการได้ที่หนึ่งแล้วอยู่ๆก็มาประกาศผลใหม่บอกว่าเขาไม่ได้ มันก็จะมีเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนั้นเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุนเนาะดังนั้นก็คือเตรียมใจเอาไว้บ้าง นะอย่าอย่าโลดแล่นหัวก้นขวิดมากนักอย่างอื่นไม่มีอะไร ที่จะต้องเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะคะเดือนนี้หลายๆคนน่ะ มันจะเจอ ช่วง ดิ่งนิดๆไม่ดิ่งมากก็ดิ่งน้อยเพราะว่าเดือนตุลาคมเนี่ยดาวใหญ่ เขาวิปริตถึงสิ้นปีนั่นก็คือดาวเสาร์ คุณจะเห็นว่า ราหู ราหูที่อยู่ในภพ ราศีมีนเนี่ยก็เรียก ลมเจอน้ำ เห็นไหมมันก็มีเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วยังมีดาวเสาร์ที่อยู่ในภพสุภะแต่ว่าเขาเดินไม่ปกติ เดินหน้าถอยหลังหน้าถอยหลังอย่างเงี้ยเสาเนี่ยหมายถึงมวลชนถึงประชาชนเหมือนแผ่นดินแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิดเห็นไหมน้ำป่าที่มันหลากไหลเอาดินมาด้วย อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ ถ้าเรามาเทียบกับดวงดาวจะชัดเจนท่านอาจารย์โหราศาสตร์หลายๆท่านเนี่ยจะทราบมากเพียงแต่เรื่องบางเนี้ย ท่านก็ไม่อยากออกมาพูดเพราะพูดเลยจะหาว่าอ้าวก็เห็นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วมาพูดไม่ใช่จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้เขาพูดกันมานานแล้วตั้งแต่กลางปีว่าให้ระวัง ตุลานี่ยังยังยังต้องระวังเพราะมันจะมีคลาดเกิดขึ้น เรื่องน้ำท่วมก็ยังประมาทไม่ได้นะชาวราศีมิถุนก็เหมือนกันก็คือ ดีแล้วอย่าเหลิงนะคะรวยแล้วอย่าเลิก เลิกคืออย่าเลิกทำงานอย่าเลิกรักครอบครัวอย่าเลิกดูแลครอบครัวอะไรแบบนี้แต่ถ้าสิ่งไม่ดีเลิกได้เลิกไปเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะวันนี้ไปก่อนขอบคุณค่ะ